กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้พบกับผม BLACKLIST กันอีกเช่นเคยนะเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับเพิ่งทำคลิปเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมถาม GM ล่าสุดแล้วแต่พอตกดึกมาเอ้าประกาศตู้เฉยแล้วตู้ก็เข้ามาแบบกระทันหันจัดโอ้โห บอกเลยว่ามาไวแบบสายฟ้าแลบแต่แปลกนะทางด้านของเพจเวียดนามเนี่ยเขาไม่ได้ประกาศอะไรเลยโอ้โหเพจนิ่งมากแต่ก็ช่างมันเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีคำถามยอดฮิตว่าพี่ครับควรสุ่มดีไหมครับพี่ครับมันคุ้มค่าดีไหมตัวละครตัวนี้เนี่ยมีคนที่ใช้คุ้มค่าจริงๆคือปู่กระบี่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นมันไม่คุ้มค่าอยู่แล้วครับแต่ถามว่าควรสุ่มไหมอันนี้ก็อยู่ที่งบประมาณของคุณนะข้ามได้ก็ข้ามแต่สำหรับผมไม่ค่อยแนะนำให้ข้ามสักเท่าไหร่เพราะว่าในตู้นี้เนี่ยมันไม่ได้ขายตัวละครครับมันขายคุยฟีนิกซ์ดูดิคุณสมบัติเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปหน้าถ้าพูดคลิปนี้เนี่ยน่าจะยาว
今天。
<laughs> ไหนจะสุ่มอีกนะถ้าเกิดว่าเราสุ่มสัก150ก็ดาวเหลืองนะดาวแดงโอ้โหจริงๆมันมีวิธีอื่นอีกเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าแบบละเอียดละเอียดคลิปหน้าเนี่ยผมคาดว่าน่าจะลงช่วงราวๆบ่ายโมงนะครับผมให้ชมอย่างแน่นอนซึ่งช่วงเช้านี้ผมก็จะส่งทางด้านของตู้กาชาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็รีบลงกันนะครับผมแล้วก็ส่วนแพ็คตอนนี้โอ้โหตั้งแต่เป็นเซิร์ฟ global เนี่ยแพ็ค19 บาทของเราหายไปไหน <laughs> เปิดเซิร์ฟ global แล้วราคาเนี่ยไป35เลยนะครับผมแพ็คอื่นๆก็ปกติแหละมีแค่แพ็คเริ่มต้นนะครับผมจริงๆมัน19 บาทตอนนี้เป็น35เป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ PowerPay จะลดหรือเปล่านะแพ็คเริ่มต้นก็ลองไปดูได้ครับทุกคนสามารถจัดคุยหงฟินิกซ์ตั้งแต่980เพชรได้นะแล้วก็แพ็คพวกนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนควรซื้อครับได้ทั้งไส้กรอกได้ทั้ง ที่แพ็คซุ่มวงแหวนนะครับผมแล้วก็จะเป็นแพ็คตัวนี้ตัวถึง10ตัวเลยในราคา690คุ้มไม่มีอะไรคุ้มมากกว่านี้แล้วซึ่งตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น6 ปีกในช่วงต้นเดือนแล้วก็ปลายเดือนเนี่ยก็น่าจะเป็นเทพสมุทรนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ควรวางแผนตู้กาชาดีๆเพื่อไม่ให้รอช้าครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นขอคนละ1ไลค์1
今天又充满了希望。
Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองเลยนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPLY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยเดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนที่ผมจะไปทำคลิป คุยของฟินิกผมจะมีการเติมเกมก่อนนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าครับสูตรผมเนี่ยผมจะใช้แบบเดิมเลยนะถึงแม้ว่าไม่ได้สุ่มมา2เดือนหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้สุ่มเลยนะครับผมเราก็จะมากด1ใบแล้วก็10ใบเฮ้ยหลังจากตู้นี้มันก็จะมีจิตมาใช่ไหมรอสุ่มจิตเชียนต้าหลิวครับเพราะว่าตัวล่าสุดเนี่ยใช่เปล่าใช่นะครับผมตัวล่าสุดมันเป็นเชียนต้าหลิวเพราะว่าน้องอะไรนะผีเสื้อไม่ใช่ดิน้องถังอุถง <laughs> น้องถังอุถงไม่มีตู้จิตเพราะฉะนั้นตู้จิตของ เจนต้าหลิวเนี่ยน่าจะมาพร้อมกับตู้นี้แหละโอเคเราก็จะโดยวันนี้เนี่ยลมก็แรงเหมือนเดิมขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าแบบมันรำคาญหูคุณ <laughs> แล้วก็อัดคลิปเนี่ยช่วงเวลา8โมงเป็นช่วงที่แบบรถแล่นเยอะมากนะถ้าเกิดว่าเข้าไมค์อันนี้ก็ขออภัยด้วยก็มีครับผม10ใบเป็น22ใบแล้วครับตอนนี้ยังไม่ออกหาเหวอะไรเลย นะถ้าเกิดว่าเราได้ก่อนก็ดีนะเราจะได้ไปสุ่มทางด้านของไอกระดูกนะครับผมไม่ใช่กระดูกแบบประจำตัวนะแต่เป็นกระดูก ทั่วๆไปนะขี้เกียจตี6ดาวเราก็จะใช้ตั๋วนี่แหละในการสุ่ม <laughs> เราต้องสุ่มใน320ใบครับเพราะว่าผมมีตั๋วพอแล้วก็พอทุกตู้อยู่แล้วแหละผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเนี้ยโอ้โหไม่ได้สุ่มนานมันเกลือแดกคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว33ใบแล้วนะทำเป็นเล่นเดี๋ยวเราจะสุ่มสัก90ใบแล้วก็ไปสุ่มบัตร SSR เนาะเผื่อน้องผีเสื้อปีศาจตัวนี้จะออกเขาจะให้ชื่อว่าอะไรนะถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟไทยผมไม่รู้เรียกแต่ผีเสื้อปีศาจเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียกตาม step เซิร์ฟไทยนะปั๊มเข้าไปครับผมโอ้โห โอ้โห มันเกลืออะไรขนาดนั้นหรอ <laughs> ตู้นี้ไม่ค่อยมีคนสุ่มเหรอทำไมแบบเกลือจัดเลยอ่ะ ช่างมันนะครับผมยังไงเราก็มาเน้นไอเทม320ใบเท่านั้นครับไม่สุ่มเกินนอกกว่านี้เนี่ยแล้วปุ๊บ ออกมาแล้วครับผมเป็นสีทองและสีทองแบบโอ้โหหูเลน่า
一笑。
สายควบคุมเหมือนกันแต่แบบแปลกๆ ตัวมันแปลกๆทำไมมันมีหูด้วย <laughs> มันแบบคนละตัวมันโอ้คนละสายควบคุมเอาใหม่ครับผมเมื่อกี้ลึกมากเลยนะรอบนี้จะลึกหรือเปล่าครับผมไปอยู่ที่21ใบเอ้ย11ใบโอ้โห เกลือแบบจะจัดเลยอะ
我永远。
แม่หรือว่าสูตรเรามันจะแบบตายแล้วไม่ได้สุ่ม2เดือนคือตายเลย <laughs> เกมเล่นกูดักเลยการันตีนี่ก็แบบโอ้โหชิปหายเลยตอนนี้มีรถแต๊กๆมาแล้วก็เสียงลมด้วยเดี๋ยวขอสุ่มรอบนี้จะขออนุญาตหยุดคลิปสักพัก แล้วทำไมมันไม่ออกวะมันไม่ออกเลยอะ70ใบนี่ได้ SSR มาตัวเดียวนี่เกลือสุดเท่าที่ผมเคยทำคลิปมาเลยนะหรือดวงผมไปอยู่กับ Black Clover หมดแล้ว <laughs> สุ่ม Black Clover ที่ออกดีดีสุ่มต้นโลตาลูดูดิอ่ะออกไหมอันนี้ก็คือลึกอีกแล้วนะ30นะหรือปรับ rate ไว้ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ global เอ้ยมาแล้วก็จบเลยเปี้ยงโอ้โห ไอชิบหายมาทำเพี้ยอะไรเนี่ยกูหลง โอ้โหขาดอีก2ใบครับผมยังไงดีเราสุ่มสัก2ใบดีกว่าสุ่ม2ใบแล้วก็ไปสุ่มบัตร SSR กัน <laughs> เพื่อออกครับผมปื๊บ เราจะได้ไปสุ่มกระดูกครับ จะออกไหมนออ่ะเราก็ ปิดไปครับผมเฮ้ยยังไม่ได้รับเลย บัตร SSR ครับอันนี้เคยออกไหมผมขอบอกเลยว่าเคยออกครับออกตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> เคยกดให้มันออกอยู่มาครับผมขออันเดียวเลยออกมาครับผีเสื้อปีศาจผีเสื้อแห่งฝันใช่ไหมผีเสื้อแห่งฝันนะเปลี่ยนชื่อโอ้โห ควบคุมมันแปลกนะ จริง2ควบคุมแล้ว <laughs> มันไม่ใช่ตัวนี้อ๋อกายแท้หัวอู่มันก็ดาวเต็มไปแล้วอะทำไปแล้วออกมาทำไมเนี่ยผีเสื้อปีศาจโอ้น้องที่น้องหลงมาทำไมก่อนเฮ้ยเศษน้อยปะ30ทำไมมันได้30วะเมื่อกี้แปลกๆโอ้โหพญาหงส์ เหลือเชื่อเลยหลุดยับยับโอเคการันตีคลิปเนี้ย ผมว่าสูตรที่ผมสุ่มเนี่ยมันรู้สึกใช้ไม่ได้แล้วนะทุกคนเรามาเปลี่ยนสูตรกันดีกว่าสัก1ใบแล้วก็20 20ได้ไหมอู้ทำไมลมแรงจังเลยวันเนี้ยโอ้โห ควบคุม มังสจีมาอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้เปิดมา10ใบแรกก็แตกเลยเดี๋ยวเราไปกันต่อครับผมที่10ใบแล้วก็กด1ใบ20 20นะแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆมันต้องมีสูตรเหรอวะสูตรเก่ามันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆมันควรออก SSR เยอะกว่านี้แต่แบบอู้คลิปนี้เกลือจัดเลยอะมานะครับผมกดไปที่1ใบแล้วก็10ใบ10ใบฮึบ1ใบครับผมตอนนี้เลขลัคกี้อยู่ที่10ใบครับผมเป็น20ใบครับขอให้ออกสวดมนต์ภาวนามาเหอะมาเหอะโบะเข้าไปมาแล้วไงและเป็น โบะโอ้เอาสิค่ะโอ้ มาทำไมเนี่ยไปกันต่อครับผมอีก10ใบฮึบ ไม่ได้นะครับผมโอเคมันก็ถือว่าเรทมาดีหน่อยนะออก SSR เยอะอยู่แต่เกลือ <laughs> หลุดเรทครับมาได้ไหมขอแบบมาเหอะกดที่เผลอปั๊บ นั่นไงไม่มา เอาอีกเอาอีกกดที่เผลอปั๊บโอ้โห ไม่ไหวแล้วกดสูตรไหนมันก็เหมือนเดิมคนมันจะเกลือไปครับผมครั้งที่30อันนี้ต้องออกแล้วถ้าไม่ออกนี่เกลือมากเลยนั่นไงมาแล้วแล้วเป็นปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมึงใครเนี่ยโอ้โหปีกผมว่าพอแล้วไม่สูตรไม่ทรงไม่สูตรแล้วคือมันไปครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้เราต้องยอมรับมันได้แล้วเราสุ่มทีละ10ใบไปเลยจบพอครับนะไม่ไหวแล้ว10ใบถัดมาครับได้ไหมกดข้ามไปเลยโอ้โหไม่ออกครับผม20ใบครับมามันจะออกสักเท่าไหร่กดสูตรไปก็ไม่ได้ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ global เกลือ เกลือจริงๆมันได้อย่างนี้ การันตีทุกตู้เอาเข้าไปมาไหม ไม่มามาหรือไม่มาโอ้โห ผมว่ากลับไปสุ่มสูตรมาเดิมเถอะทำไมรู้สึกเกลือแบบ <laughs> อ่ะอีก10ใบนะครับผมมันต้องออกก็แหละมันเกลือมากเลยนะเนี่ย โอ้โหอ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ่ะสูตรตามสูตรเถอะจริงตามสูตรแม่งเกลือแบบหนักจัดเลย <laughs> โอเค โอ้โห ไม่น่าลองของครับผมแต่ว่าอาจจะไม่หลุดเลทหลุดอยู่ดีนั่นแหละ คือตามสูตรซะนะ อย่าหานอกลู่นอกทาง <laughs> โอเคมันเกลือหนักมากเลยออกแบบ50อะเกือบการันตีอะไรวะเนี่ย เกลือมันอะไรขนาดนั้นไม่ได้สุ่มนานคือแบบไม่รักเลยไงโอ้โห <laughs> ไม่คิดจะออกอ่ะเกลือก็แบบกดข้ามไป ด้วยความที่ว่าตู้นี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนสุ่มด้วยแหละ โอ้โหไม่ออกครับผมว่าการันตีแหละไม่มีความหวังแล้วจริงๆผมไม่ลุ้นกระดูก6ดาวแล้วเนี่ยมังกรสายฟ้าอ่ะมา นี่มาแล้วครับผมโอ้โหกดรัวๆก็มาเอ้ยไม่ใช่แปลกๆผมว่าไม่ใช่ชัวร์ถังเย่หัวมา rate เท่าไหร่นะ 12% โอ้โห rate เท่าไอ้ผีเสื้อปีศาจเลยแต่ มึงมาทำไม ดวงดีนะแต่แบบผิดตัวโอเคนะครับผมเฮ้ย ถ้าเราคิดไปคิดมาเนี่ยผีเสื้อปีศาจ rate 12% แล้วก็ถังเย่หัวเนี่ยก็ rate 12% ใช่ไหม ไม่ใช่ดิมันไม่ได้ rate 12% ตัวมันเยอะผมไปจำผิดกับตู้ไอ้นั่นแน่เลยโอเคผีเสื้อปีศาจเนี่ยมาตอน263ครับผมโอ้โหค่อนข้างที่จะลึกพอตัวเลยแต่ว่าเราก็มาสุ่มตู้นี้ต่อครับ60ใช่ไหมผมขาดอีกประมาณ60ก็เป็น320ดังนั้นเราไปกันครับผม60ใบต่อเนื่องก็น่าจะได้อีกสัก1การันตีไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่ามาครับ10ใบครับผม20ใบข้ามไปโอเคยังไม่มา30ใบครับผมโอเค มาแล้วแสงลิบหลีครับผมแสงลิบหลี40ใบครับผม50ใบโอเคไม่มาขอปิดได้ไหม รอบสุดท้ายปิดสวยๆโอ้โหโคตรสวยเลย สวยเกินแบบเนี้ย <laughs> เอาไงดีวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนมันมาถึงขนาดนี้ใช่ปะการันตีก็39อ่ะคือไม่สุ่มก็ไม่ได้แล้ววะ ขอลุ้นอีกสัก10ใบครับผมไปครับรอบนี้รอบสุดท้าย แฟนสวยอย่างแน่นอนแฟนสวยมาเฮ้โบ๊ะโบ๊ะเข้ามาแล้วสีทอง2ใบมีลุ้นมีลุ้นครับ แตกครับผมโอเคแต่น้องผีเสื้อปีศาจมา <laughs> ทำไมกระดูกไม่มา
月花影。
ผีเสื้อปีศาจมาทำไมเนี่ย โอเคนะครับผม333โหเลขแบบสวยจัดเลย <laughs> แล้วก็ได้อะไรมาไหมเนี่ยอุ้ยมีของแจกอะไรปะมีกระดูกประจำตัวด้วยโอ้โหถ้าอัพ5ดาวคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมยังไงผมก็ไม่แนะนำอยู่ดี <laughs> ปล่อยทิ้งเถอะไม่อยากดูนะไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครจะสุ่มก็คือเหมือนเอาไอเทมนั่นแหละส่วนตัวของผมก็คือมาสุ่มคลิปนี้ก็ เน้นสนุกนะครับผมมาเอาไอเทมแล้วก็ได้ตัวเก็บด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพูดถึงไอเทมกันดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะก็เป็นคลิปของการสุ่มหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมสมัคร Membership แล้วไปรับยศที่ Discord กันด้วยนะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่า กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง